อ้าวมาดูสวนใหม่นะคะสวนบน สวนนี้สวนโซน ข้างบนนะคะ นี้ต้นอะไรนะ ส้มโอ ส้มโอหวานนะคะ ตอนแรกไม่เป็น ใส่ขี้ไก่สองกระสอบ ลูกดกเต็มต้นเลยค่ะเอาไปดูลูก
ก็เลยค่ะ
ส้มโอ ลูกเต็มเลยดูซิพี่เต้ลองดูส้มโอ
มะม่วง
ดกเต็มต้น ลำไย อ้าวจะมาให้ดูสวนอะไรนะ น้อยหนาบ เพชรปากช่องนะคะ อ๋อฝ้ายเขียวเกษตรสองค่ะอันนี้น้อยหนาฝ้ายเขียวเกษตรสอง ให้ลูกปีแรก ปลูกมาสองสามปี <laughs> ได้ลูกปีแรก
ตรงนี้กับฉันไหน
ส่วนไปอันนี้ ละมุด ละมุดปลูกได้
มะม่วง
สามเดือน
มะม่วง
อ่าเดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ ต้น มะปรางหวานนะคะมะปรางมะปรางมะยมชิด ส่วนบนมีแปดต้นอันนี้ต้นมะยมชิดเช่นกัน อ่ะมาดูต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เต้เชิญพาดูนะคะ นี่มะมะมะปราง กำลังแทงยอดกำลังออกยอด อันนี้ก็มะปรางเช่นกันค่ะ กำลังแทงยอดใหญ่เลย ปีนี้น่าจะได้กินนะ
น่าจะได้ทำท่ากินเรียก
นะ พี่เต้ชอบกินไหม
ฮะ
ชอบกินไหม
เออ
มะยมชิด
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ทั้งหมดพี่ชอบพี่เต้ชอบกินเลยคะ
ลำไย
<laughs> ดูต้นไปก่อนลำไย
ลำไย
<laughs> ลำไย เรามาเรามาดู สวน ตอนแรกเป็นสวนขนุนนะคะ ขนุนรายได้โอเคไม่เท่าไหร่เปลี่ยนมาเป็น
ลำไย
ทุเรียนค่ะปลูกใต้ต้นขนุน
ฮะลำไย อ๋อ
อันนี้แก้วมังกรแซมด้วยแก้วมังกร อีกต้นหนึ่งก็ทุเรียนปลูกใกล้ๆกัน อันนี้แก้วมังกร พันธุ์สีแดงนะคะ
เอ็ม
อร่อยหวาน
เอ็มบอย บอยสกบิสตาร์
อ่า เราจะไปดูทุเรียนกันอีกนะคะ ในสวนนี้ปลูกหลากหลายเช่นเดียวกัน ทุเรียนพันธุ์เมื่อกี้คือมูซันคิง หมอนทองและก็พวงมณี เรามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ติดกับต้นไม้ พันธุ์อะไรนะคะ
หมอนทอง หมอนทองสีทอง
อันนี้น่าจะเป็น มูซันคิงค่ะ ติดกับต้นนี้มูซันคิงสองต้น อันนี้ปลูกใกล้ต้นกล้วยและต้นขนุนนะคะ อันนี้เป็น หมอนทองเช่นกัน ปลูกได้ เกือบหนึ่งเดือน กำลังออกยอดสวย มาดูนะคะ อันนี้ก็ หมอนทองเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพี่เต้เอาน้ำรดหน่อย ตักน้ำ เพิ่งปลูกใหม่ อ่ะ รดน้ำลูก ตักน้ำ อืมอืม
น้ำอินทรีย์
อืม รดอีกนิดนึง
น้ำอินทรีย์
อ่า พอละ พอละ อ่า เดี๋ยวเอาตักน้ำไปรดอีกลูก
ตัวไหน
นั่นนั่นนั่น
ตัวไหน ไหน มาตัวเจือกอะ
มันเพิ่งปลูกใหม่
นี่ของที่
อันนี้ก็
ทางตัว
มะยมชิดนะคะ โอ้ยอดสวย ปีนี้น่าจะได้กินแล้ว
น้ำมัก
ยอดสวย อ้าว
แม่หัวตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้
เพิ่งปลูกใหม่ เต้
เอามาเอาไปหดไหม
เพิ่งปลูกใหม่อะค่ะ ทุเรียน เพิ่งปลูกได้สองวัน อ่า พอแล้ว ไม่พอ ห้ามให้แฉะ เบาๆลูกเบาๆ โอเค ต่อไปมาดู ทุเรียนหนึ่งปีนะคะ นี่ปลูกได้หนึ่งปี ได้แค่นี้ ขาดการบำรุงค่ะ โอเค ได้แค่นี้ได้หนึ่งปี ไม่รอดแล้วก็โอเคค่ะ
แม่รดน้ำอีก
เราจะทำใหม่ พอละ อ้าว สวนตัดหญ้าใหม่นะคะ มาดูต้น หมอนทองอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มันได้แสงหรือเปล่า สวยมาก ออกยอดเต็มเลย ทุเรียนหนึ่งปีค่ะ เอ้ยหนึ่งเดือน แทงยอดสวย อ่ะ อีกต้นหนึ่งนี้มูซานคิงเหมือนกัน เอ้ย พวงมณี ต้นนี้ต้นพวงมณี ให้ดูซิใกล้ ใกล้กับต้นลำไย เห็นนะ เดี๋ยวกลัวลืม นี่ต้นพวงมณีนะคะ พวงมณีติดกับต้นลำไย
หายทองกัน
โอเคครับ พวงมณีอีกต้นหนึ่งใกล้กัน ใกล้กับพวงมณีก็คือหมอนทอง ปลูกใต้ต้นมะม่วงเช่นเดียวกัน <laughs> ดูนางเอกพระเอกสองคนนี่สิคะ อ้าวนำเสนอมีแค่นี้ มะพร้าวน้ำหอม โอเค